ต่อไปจะเป็นการใช้งานนะครับเราก็เข้าสู่ระบบเข้ามาก่อนนะครับ ถ้า เป็นนักเรียนใหม่นะครับศิษย์เก่าที่จะมาลงทะเบียนใหม่นะครับ ก็กดสร้างบัญชีนะครับ เข้าสู่ระบบก่อนคราวนี้มาดูแอดมินครับว่าแอดมินทำอะไรได้บ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าแดชบอร์ดครับว่ามีอาจารย์กี่คน มีระดับชั้นกี่คน กี่ชั้นนะครับ ห้องเรียนกี่ห้อง แล้วมีศิษย์เก่าอยู่ มีระบบนักเรียนอยู่กี่คนนะครับศิษย์เก่านั่นเองนะครับ3คน อาจจะไม่ใช่ศิษย์เก่าก็ได้นะครับ อาจจะเป็นศิษย์ปัจจุบันนี่แหละ พอต่อไปเดี๋ยวเขาก็จบเป็นศิษย์เก่าอยู่แล้วนะครับ ก็มาดูผู้ใช้งานนะครับ ผู้ใช้งานก็มาดูว่าผู้ใช้งานเนี่ยสร้างเมื่อไหร่ แล้วก็แก้ไขข้อมูล ครั้งสุดท้ายเนี่ยเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็มีเลเวลของเขาครับ ก็เป็น role นะครับ เลเวลของเขาเนี่ยก็คือเป็นศิษย์เก่าหรือว่าเป็นแอดมินนะครับ แอดมินสูงสุดก็ไม่สามารถลบตัวเองได้นะครับ ประมาณนี้ เข้าไปก็สามารถแก้ไขลบได้นะครับนี่ แล้วก็เข้ามาดูข้อมูลศิษย์เก่าได้นะครับ นี่ข้อมูลพื้นฐานนะครับ ต่อไปก็เป็นอาจารย์ประจำชั้นนะครับ ว่าจะมีอาจารย์ใครบ้างนะครับ ก็แอดอาจารย์ออกมานะครับ มีห้องอะไรบ้างครับ เป็นระดับชั้นครับ เป็นปวช ปวส เป็นม6 ม3 ปตรีอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ สามารถเพิ่มระดับได้หมดนะครับ ต่อมาเป็นรายการนะครับ ก็มีใครบ้างครับ เป็นรายการศิษย์เก่านะครับ ขึ้นมา แต่ละห้องครับ แต่ละห้องก็โชว์รายการนะครับว่า มีใครบ้างครับแต่ละห้อง แต่ละระดับชั้น อย่างเช่น ปวช เนี่ยอาจจะมีจบหลายคนถูกไหมครับ จบหลายห้อง หลายแผนกอะไรประมาณนี้ครับ มีห้องเรียน ก็มาแยกห้องเรียนอีก ห้องนี้มีใครบ้าง อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าศิษย์เก่าเนี่ยเป็นระบบอะไรที่ซับซ้อนพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นต้องค่อยๆเข้าใจไปกันนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ก็เพิ่มอาจารย์ประจำชั้นก่อนครับ ชื่อ อาจารย์ สอนเก่งขยันมากนะครับคำอธิบาย ที่ปรึกษา ม6/1 แล้วกันนะครับ กดบันทึก ปึ๊บ ต่อไปเป็นระดับศิษย์เก่านะครับ ก็จะเป็น ม.6 ปี การศึกษา 2563 นะครับ พอเข้ามาตรงนี้ห้องเรียนก็เราก็มาสร้างห้องเรียนเพิ่มอีกนะครับเป็นห้องเรียน ก็เป็นม.6/1 เลือกอาจารย์ที่ปรึกษาครับ ปึ๊บ ปีที่เข้าเรียนก็อาจจะเป็นปีม.6 ใช่ไหมครับจบปี 63แสดงว่าเข้าปี 61 2561 จบ 2563 คำอธิบาย รุ่น ริบบิ้น สีแสด แล้วกันนะครับเอาแบบนี้กดบันทึก เห็นไหมครับเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เดี๋ยวผมจะออกจากระบบนะครับสร้างบัญชีใหม่ ก็จะเป็นสมมติว่าเป็น 009 แล้วกันครับ สมมุตินะครับ ก็เป็นนักเรียนห้องม.6/1 นะครับ จบปี 63 นะครับมาสร้างบัญชีเพื่อเข้าฐานข้อมูลเข้าบัญชีศิษย์เก่านะครับ ตรงนี้ก็ <coughs> อัปโหลดรูปนะครับอัปโหลดรูปของตัวเองเข้าไปนะครับ ครับอัปโหลดรูปลงไปนะครับรหัสประจำตัวนะครับสมมติว่า009นะครับ เลือกเป็นม.6 นะครับ เห็นไหมครับมันก็จะขึ้นมาว่ามี6ม.6 ห้องอะไรบ้างนะครับ ขึ้นมาเลย นาย โดดเรียน เฮ้ยคำนำหน้า นาย โดดเรียน เป็นประจำ อย่างนี้ครับ วันเดือนปีก็ สมมุติไปแล้วกันครับวันเดือนปีเกิด อีเมลเบอร์โทรอะไรครับเป็นข้อมูลพื้นฐานนะครับ อีเมลก็ r.r.com แล้วกัน เบอร์โทรก็ใส่เข้าไปครับ เลือกเป็นทำงานนะครับเรียนจบแล้วทำงานเลย รายละเอียดอาจจะเป็น อยากคุยกันก็แอดไลน์มา อะไรแบบนี้ครับแล้วกดบันทึก นี่ครับบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ไปดูที่แอดมินครับ ผมก็เข้าไปดูที่แอดมิน เห็นครับก็มีห้องเรียนเพิ่มมีศิษย์เก่าเพิ่มครับ ก็ไปดูระดับศิษย์เก่านะครับม.6 ที่จบปี 63ปุ๊บก็มีห้องม.6/1 เห็นไหมครับม.6/1 ปีที่เข้าปีที่จบนะครับคราวนี้ม.6/1 มีใครบ้าง เห็นครับก็มีนายโดดเรียนประจำเห็นไหมครับขึ้นมา1คนแล้ว ก็กดแสดงรายละเอียด นี่ครับ ก็ จบไปแล้วนะครับในระบบศิษย์เก่านะครับเห็นไหมครับว่าอาจจะซับซ้อนนิดนึงครับแต่จริงๆแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับ ต่อไปจะเป็นการใช้งานนะครับเราก็เข้าสู่ระบบเข้ามาก่อนนะครับ ถ้า เป็นนักเรียนใหม่นะครับศิษย์เก่าที่จะมาลงทะเบียนใหม่นะครับ ก็กดสร้างบัญชีนะครับ เข้าสู่ระบบก่อนคราวนี้มาดูแอดมินครับว่าแอดมินทำอะไรได้บ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าแดชบอร์ดครับว่ามีอาจารย์กี่คน มีระดับชั้นกี่คน กี่ชั้นนะครับ ห้องเรียนกี่ห้อง แล้วมีศิษย์เก่าอยู่ มีระบบนักเรียนอยู่กี่คนนะครับศิษย์เก่านั่นเองนะครับ3คน อาจจะไม่ใช่ศิษย์เก่าก็ได้นะครับ อาจจะเป็นศิษย์ปัจจุบันนี่แหละ พอต่อไปเดี๋ยวเขาก็จบเป็นศิษย์เก่าอยู่แล้วนะครับ ก็มาดูผู้ใช้งานนะครับ ผู้ใช้งานก็มาดูว่าผู้ใช้งานเนี่ยสร้างเมื่อไหร่ แล้วก็แก้ไขข้อมูล ครั้งสุดท้ายเนี่ยเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็มีเลเวลของเขาครับ ก็เป็น role นะครับเลเวลของเขาเนี่ยก็คือเป็นศิษย์เก่าหรือว่าเป็นแอดมินนะครับ แอดมินสูงสุดก็ไม่สามารถลบตัวเองได้นะครับ ประมาณนี้ เข้าไปก็สามารถแก้ไขลบได้นะครับนี่ แล้วก็เข้ามาดูข้อมูลศิษย์เก่าได้นะครับ นี่ข้อมูลพื้นฐานนะครับ ต่อไปก็เป็นอาจารย์ประจำชั้นนะครับ ว่าจะมีอาจารย์ใครบ้างนะครับ ก็แอดอาจารย์ออกมานะครับ มีห้องอะไรบ้างครับ เป็นระดับชั้นครับ เป็นปวช ปวส เป็นม.6 ม.3 ป.ตรีอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ สามารถเพิ่มระดับได้หมดนะครับ ต่อมาเป็นรายการนะครับ ก็มีใครบ้างครับ เป็นรายการศิษย์เก่านะครับ ขึ้นมา แต่ละห้องครับ แต่ละห้องก็โชว์รายการนะครับว่า มีใครบ้างครับแต่ละห้อง แต่ละระดับชั้น อย่างเช่น ปวช เนี่ยอาจจะมีจบหลายคนถูกไหมครับ จบหลายห้อง หลายแผนกอะไรประมาณนี้ครับ มีห้องเรียน ก็มาแยกห้องเรียนอีกห้องนี้มีใครบ้าง อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าศิษย์เก่าเนี่ยเป็นระบบอะไรที่ซับซ้อนพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นต้องค่อยๆเข้าใจไปกันครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ก็เพิ่มอาจารย์ประจำชั้นก่อนครับ ชื่อ อาจารย์ สอนเก่งขยันมากนะครับคำอธิบาย ที่ปรึกษา ม.6/1 แล้วกันนะครับ กดบันทึก ปึ๊บ ต่อไปเป็นระดับศิษย์เก่านะครับ ก็จะเป็นม.6 ปี การศึกษา 2563 นะครับ พอเข้ามาตรงนี้ห้องเรียนก็เราก็มาสร้างห้องเรียนเพิ่มอีกนะครับเป็นห้องเรียน ก็เป็นม.6/1 เลือกอาจารย์ที่ปรึกษาครับ ปึ๊บ ปีที่เข้าเรียนก็อาจจะเป็นปีม.6 ใช่ไหมครับจบปี63แสดงว่าเข้าปี61 2561จบ2563 <coughs> คำอธิบาย รุ่น ริบบิ้น สีแสด แล้วกันนะครับเอาแบบนี้กดบันทึก เห็นไหมครับเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เดี๋ยวผมจะออกจากระบบนะครับสร้างบัญชีใหม่ ก็จะเป็นสมมติว่าเป็น009แล้วกันครับ สมมุตินะครับ ก็เป็นนักเรียนห้องม.6/1 นะครับ จบปี63นะครับมาสร้างบัญชีเพื่อเข้าฐานข้อมูลเข้าบัญชีศิษย์เก่านะครับ ตัวนี้ก็ <coughs> อัปโหลดรูปนะครับอัปโหลดรูปของตัวเองเข้าไปนะครับ ครับอัปโหลดรูปลงไปนะครับรหัสประจำตัวนะครับสมมติว่า009นะครับ เลือกเป็นม.6 นะครับ เห็นไหมครับมันก็จะขึ้นมาว่ามี6ม.6 ห้องอะไรบ้างนะครับ ขึ้นมาเลย นาย โดดเรียน เฮ้ยคำนำหน้า นาย โดดเรียน เป็นประจำ อย่างนี้ครับ วันเดือนปีก็ สมมุติไปแล้วกันครับวันเดือนปีเกิด อีเมลเบอร์โทรอะไรครับเป็นข้อมูลพื้นฐานนะครับ อีเมลก็ r.r.com แล้วกัน เบอร์โทรก็ใส่เข้าไปครับ เลือกเป็นทำงานนะครับเรียนจบแล้วทำงานเลย รายละเอียดอาจจะเป็น อยากคุยกันก็แอดไลน์มา อะไรแบบนี้ครับแล้วกดบันทึก นี่ครับบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ไปดูที่แอดมินครับ ผมก็เข้าไปดูที่แอดมิน เห็นครับก็มีห้องเรียนเพิ่มมีศิษย์เก่าเพิ่มครับ ก็ไปดูระดับศิษย์เก่านะครับม.6 ที่จบปี63ปุ๊บก็มีห้องม.6/1 เห็นไหมครับม.6/1 ปีที่เข้าปีที่จบนะครับคราวนี้ม.6/1 มีใครบ้าง เห็นครับก็มีนายโดดเรียนประจำเห็นไหมครับขึ้นมา1คนแล้ว ก็กดแสดงรายละเอียด นี่ครับ ก็ จบไปแล้วนะครับในระบบศิษย์เก่านะครับเห็นไหมครับว่าอาจจะซับซ้อนนิดนึงครับแต่จริงๆแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับ ต่อไปจะเป็นการใช้งานนะครับเราก็เข้าสู่ระบบเข้ามาก่อนนะครับ ถ้า เป็นนักเรียนใหม่นะครับศิษย์เก่าที่จะมาลงทะเบียนใหม่นะครับ ก็กดสร้างบัญชีนะครับ เข้าสู่ระบบก่อนคราวนี้มาดูแอดมินครับว่าแอดมินทำอะไรได้บ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าแดชบอร์ดครับว่ามีอาจารย์กี่คน มีระดับชั้นกี่คน กี่ชั้นนะครับ ห้องเรียนกี่ห้อง แล้วมีศิษย์เก่าอยู่ มีระบบนักเรียนอยู่กี่คนนะครับศิษย์เก่านั่นเองนะครับ3คน อาจจะไม่ใช่ศิษย์เก่าก็ได้นะครับ อาจจะเป็นศิษย์ปัจจุบันนี่แหละ พอต่อไปเดี๋ยวเขาก็จบเป็นศิษย์เก่าอยู่แล้วนะครับ ก็มาดูผู้ใช้งานนะครับ ผู้ใช้งานก็มาดูว่าผู้ใช้งานเนี่ยสร้างเมื่อไหร่ แล้วก็แก้ไขข้อมูล ครั้งสุดท้ายเนี่ยเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็มีเลเวลของเขาครับ ก็เป็น role นะครับเลเวลของเขาเนี่ยก็คือเป็นศิษย์เก่าหรือว่าเป็นแอดมินนะครับ แอดมินสูงสุดก็ไม่สามารถลบตัวเองได้นะครับ ประมาณนี้ เข้าไปก็สามารถแก้ไขลบได้นะครับนี่ แล้วก็เข้ามาดูข้อมูลศิษย์เก่าได้นะครับ ข้อมูลพื้นฐานนะครับ ต่อไปก็เป็นอาจารย์ประจำชั้นนะครับ ว่าจะมีอาจารย์ใครบ้างนะครับ ก็แอดอาจารย์ออกมานะครับ มีห้องอะไรบ้างครับ เป็นระดับชั้นครับ เป็นปวช ปวส เป็นม.6 ม.3 ป.ตรีอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ สามารถเพิ่มระดับได้หมดนะครับ ต่อมาเป็นรายการนะครับ ก็มีใครบ้างครับ เป็นรายการศิษย์เก่านะครับ ขึ้นมา แต่ละห้องครับ แต่ละห้องก็โชว์รายการนะครับว่า มีใครบ้างครับแต่ละห้อง แต่ละระดับชั้น อย่างเช่น ปวช เนี่ยอาจจะมีจบหลายคนถูกไหมครับ จบหลายห้อง หลายแผนกอะไรประมาณนี้ครับ มีห้องเรียน ก็มาแยกห้องเรียนอีกห้องนี้มีใครบ้าง อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าศิษย์เก่าเนี่ยเป็นระบบอะไรที่ซับซ้อนพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นต้องค่อยๆเข้าใจไปกันครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ก็เพิ่มอาจารย์ประจำชั้นก่อนครับ ชื่อ อาจารย์ สอนเก่งขยันมากนะครับคำอธิบาย ที่ปรึกษา ม.6/1 แล้วกันนะครับ กดบันทึก ปึ๊บ ต่อไปเป็นระดับศิษย์เก่านะครับ ก็จะเป็นม.6 ปี การศึกษา 2563 นะครับ พอเข้ามาตรงนี้ห้องเรียนก็เราก็มาสร้างห้องเรียนเพิ่มอีกนะครับเป็นห้องเรียน ก็เป็นม.6/1 เลือกอาจารย์ที่ปรึกษาครับ ปึ๊บ ปีที่เข้าเรียนก็อาจจะเป็นปีม.6 ใช่ไหมครับจบปี63แสดงว่าเข้าปี61 2561จบ2563 <coughs> คำอธิบาย รุ่น ริบบิ้น สีแสด แล้วกันนะครับเอาแบบนี้กดบันทึก เห็นไหมครับเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เดี๋ยวผมจะออกจากระบบนะครับสร้างบัญชีใหม่ ก็จะเป็นสมมติว่าเป็น009แล้วกันครับ สมมุตินะครับ ก็เป็นนักเรียนห้องม.6/1 นะครับ จบปี63นะครับมาสร้างบัญชีเพื่อเข้าฐานข้อมูลเข้าบัญชีศิษย์เก่านะครับ ตรงนี้ก็ <coughs> อัปโหลดรูปนะครับอัปโหลดรูปของตัวเองเข้าไปนะครับ อัปโหลดรูปลงไปนะครับรหัสประจำตัวนะครับสมมติว่า009นะครับ เลือกเป็นม.6 นะครับ เห็นไหมครับมันก็จะขึ้นมาว่ามี6ม.6 ห้องอะไรบ้างนะครับ ขึ้นมาเลย นาย โดดเรียน เฮ้ยคำนำหน้า นาย โดดเรียน เป็นประจำ อย่างนี้ครับ วันเดือนปีก็ สมมุติไปแล้วกันครับวันเดือนปีเกิด อีเมลเบอร์โทรอะไรครับเป็นข้อมูลพื้นฐานนะครับ อีเมลก็ r.r.com แล้วกัน เบอร์โทรก็ใส่เข้าไปครับ เลือกเป็นทำงานนะครับเรียนจบแล้วทำงานเลย รายละเอียดอาจจะเป็น อยากคุยกันก็แอดไลน์มา อะไรแบบนี้ครับแล้วกดบันทึก นี่ครับบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ไปดูที่แอดมินครับ ผมก็เข้าไปดูที่แอดมิน เห็นครับก็มีห้องเรียนเพิ่มมีศิษย์เก่าเพิ่มครับ ก็ไปดูระดับศิษย์เก่านะครับม.6 ที่จบปี63ปุ๊บก็มีห้องม.6/1 เห็นไหมครับม.6/1 ปีที่เข้าปีที่จบนะครับคราวนี้ม.6/1 มีใครบ้าง เห็นครับก็มีนายโดดเรียนประจำเห็นไหมครับขึ้นมา1คนแล้ว ก็กดแสดงรายละเอียด นี่ครับ ก็ จบไปแล้วนะครับในระบบศิษย์เก่านะครับเห็นไหมครับว่าอาจจะซับซ้อนนิดนึงครับแต่จริงๆแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับ ต่อไปจะเป็นการใช้งานนะครับเราก็เข้าสู่ระบบเข้ามาก่อนนะครับ ถ้า เป็นนักเรียนใหม่นะครับศิษย์เก่าที่จะมาลงทะเบียนใหม่นะครับ ก็กดสร้างบัญชีนะครับ เข้าสู่ระบบก่อนคราวนี้มาดูแอดมินครับว่าแอดมินทำอะไรได้บ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าแดชบอร์ดครับว่ามีอาจารย์กี่คน มีระดับชั้นกี่คน กี่ชั้นนะครับ ห้องเรียนกี่ห้อง แล้วมีศิษย์เก่าอยู่ มีระบบนักเรียนอยู่กี่คนนะครับศิษย์เก่านั่นเองนะครับ3คน อาจจะไม่ใช่ศิษย์เก่าก็ได้นะครับ อาจจะเป็นศิษย์ปัจจุบันนี่แหละ พอต่อไปเดี๋ยวเขาก็จบเป็นศิษย์เก่าอยู่แล้วนะครับ ก็มาดูผู้ใช้งานนะครับ ผู้ใช้งานก็มาดูว่าผู้ใช้งานเนี่ยสร้างเมื่อไหร่ แล้วก็แก้ไขข้อมูล ครั้งสุดท้ายในเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็มีเลเวลของเขาครับ ก็เป็น role นะครับเลเวลของเขาเนี่ยก็คือเป็นศิษย์เก่าหรือว่าเป็นแอดมินนะครับ แอดมินสูงสุดก็ไม่สามารถลบตัวเองได้นะครับ ประมาณนี้ เข้าไปก็สามารถแก้ไขลบได้นะครับนี่ แล้วก็เข้ามาดูข้อมูลศิษย์เก่าได้นะครับ นี่ข้อมูลพื้นฐานนะครับ ต่อไปก็เป็นอาจารย์ประจำชั้นนะครับ ว่าจะมีอาจารย์ใครบ้างนะครับ ก็แอดอาจารย์ออกมานะครับ มีห้องอะไรบ้างครับ เป็นระดับชั้นครับ เป็นปวช ปวส เป็นม.6 ม.3 ป.ตรีอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ สามารถเพิ่มระดับได้หมดนะครับ ต่อมาเป็นรายการนะครับ ก็มีใครบ้างครับ เป็นรายการศิษย์เก่านะครับ ขึ้นมา แต่ละห้องครับ แต่ละห้องก็โชว์รายการนะครับว่า มีใครบ้างครับแต่ละห้อง แต่ละระดับชั้น อย่างเช่น ปวช เนี่ยอาจจะมีจบหลายคนถูกไหมครับ จบหลายห้อง หลายแผนกอะไรประมาณนี้ครับ มีห้องเรียน ก็มาแยกห้องเรียนอีกห้องนี้มีใครบ้าง อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าศิษย์เก่าเนี่ยเป็นระบบอะไรที่ซับซ้อนพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นต้องค่อยๆเข้าใจไปกันครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ก็เพิ่มอาจารย์ประจำชั้นก่อนครับ ชื่อ อาจารย์ สอนเก่งขยันมากนะครับคำอธิบาย ที่ปรึกษา ม.6/1 แล้วกันนะครับ กดบันทึก ปึ๊บ ต่อไปเป็นระดับศิษย์เก่านะครับ ก็จะเป็นม.6 ปี การศึกษา 2563 นะครับ พอเข้ามาตรงนี้ห้องเรียนก็เราก็มาสร้างห้องเรียนเพิ่มอีกนะครับเป็นห้องเรียน ก็เป็นม.6/1 เลือกอาจารย์ที่ปรึกษาครับ ปึ๊บ ปีที่เข้าเรียนก็อาจจะเป็นปีม.6 ใช่ไหมครับจบปี63แสดงว่าเข้าปี61 2561จบ2563 <coughs> คำอธิบาย รุ่น ริบบิ้น สีแสด แล้วกันนะครับเอาแบบนี้กดบันทึก เห็นไหมครับเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เดี๋ยวผมจะออกจากระบบนะครับสร้างบัญชีใหม่ ก็จะเป็นสมมติว่าเป็น009แล้วกันครับ สมมุตินะครับ ก็เป็นนักเรียนห้องม.6/1 นะครับ จบปี63นะครับมาสร้างบัญชีเพื่อเข้าฐานข้อมูลเข้าบัญชีศิษย์เก่านะครับ ตัวนี้ก็ <coughs> อัปโหลดรูปนะครับอัปโหลดรูปของตัวเองเข้าไปนะครับ ครับอัปโหลดรูปลงไปนะครับรหัสประจำตัวนะครับสมมติว่า009นะครับ เลือกเป็นม.6 นะครับ เห็นไหมครับมันก็จะขึ้นมาว่ามี6ม.6 ห้องอะไรบ้างนะครับ ขึ้นมาเลย นาย โดดเรียน เฮ้ยคำนำหน้า นาย โดดเรียน เป็นประจำ อย่างนี้ครับ วันเดือนปีก็ สมมุติไปแล้วกันครับวันเดือนปีเกิด อีเมลเบอร์โทรอะไรครับเป็นข้อมูลพื้นฐานนะครับ อีเมลก็ r.r.com แล้วกัน เบอร์โทรก็ใส่เข้าไปครับ เลือกเป็นทำงานนะครับเรียนจบแล้วทำงานเลย รายละเอียดอาจจะเป็น อยากคุยกันก็แอดไลน์มา อะไรแบบนี้ครับแล้วกดบันทึก นี่ครับบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ไปดูที่แอดมินครับ ผมก็เข้าไปดูที่แอดมิน เห็นครับก็มีห้องเรียนเพิ่มมีศิษย์เก่าเพิ่มครับ ก็ไปดูระดับศิษย์เก่านะครับม.6 ที่จบปี63ปุ๊บก็มีห้องม.6/1 เห็นไหมครับม.6/1 ปีที่เข้าปีที่จบนะครับคราวนี้ม.6/1 มีใครบ้าง เห็นครับก็มีนายโดดเรียนประจำเห็นไหมครับขึ้นมา1คนแล้ว ก็กดแสดงรายละเอียด นี่ครับ ก็ จบไปแล้วนะครับในระบบศิษย์เก่านะครับเห็นไหมครับว่าอาจจะซับซ้อนนิดนึงครับแต่จริงๆแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับ